วันนี้เราอยู่บนดอยนะคะ บนดอยที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก วันนี้เดี๋ยวเราจะไปปลูกป่ากันค่ะ ปลูกป่าแล้วก็ทำฝายกันด้วยนะ ตามจริงเขาให้ไปนั่งหน้าสบายๆแล้ว เอาเก็บไว้เก็บของ <laughs> คนมานั่งหลัง โอ้อากาศดี วันนี้ค่ะครูนกเล็กนะคะ พาทุกคนมาอยู่กันที่หมู่บ้านศรีคีรีรักษ์หมู่ 11 ตำบลเชียงทอง อำเภอวังเจ้า จังหวัดตากค่ะ วันนี้ครูนกเล็กก็อยู่กับท่านปลัดอำเภอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผมชื่อผู้ใหญ่อาทิตย์แสงว่างครับ
ผู้ใหญ่อาทิตย์นะคะ ส่วนคุณปลัด
ค่ะปอแดนค่ะชโลชาโรจนาวิจิตรค่ะ
โอเค วันนี้นะคะ เราจะมาทำภารกิจก็คือทำฝาย อันนี้เป็นฝายชะลอน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะเป็นฝายกึ่งถาวรนะคะก็คือจะใช้วัสดุก็คือจะมีกล่องเหล็กแกเบียนนะคะแล้วก็จะเป็นเก็บหินตามแหล่งชุมชนนะคะมาสร้างฝายค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ น้ำใสมากเลย
ทิศเหนืออยู่ฝั่งนี้
ค่ะ
ทิศใต้ฝั่งนี้ ทำไมต้นน้ำถึงไหลจากทิศใต้ไปทิศเหนือผมก็ยังงง
มันอยู่
ตามหลักจริงๆอ่ะน้ำมันต้อง
จากที่สูงลงที่ต่ำใช่ไหม
อัด จากที่สูงที่ต่ำต้นน้ำเส้นนี้ครับไหลจากทิศใต้ ลงไปสู่แม่น้ำปิงแล้วก็ค่อยไหลจากแม่น้ำปิง ลงสู่ทิศใต้
เหมือนมันทวนกันไปทวนกันมาใช่ไหมคะ
ครับ ครับฝายคือเราเอาแนวทางของศาสตร์พระราชามาก็คือว่าการชะลอน้ำนะครับชะลอน้ำคือให้น้ำเนี่ยมีการไหลช้าลงนะครับแล้วก็ตะกอนของดินเนี่ยที่มันไหลลงมาเนี่ยมันไม่ไปทับถมข้างล่างลูกไม้อะไรต่างๆนานามารวมกับตะกอนมันก็จะเกิดป่าข้างฝายที่เราปลูกโดยที่ธรรมชาติสร้างเองที่เราไม่ต้องไปสร้างแต่ตัวฝายเรามาร่วมกันสร้างครับยังเป็นที่อยู่เป็นที่ขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำจะมีที่อยู่ที่อาศัย
สร้างเอง น้ำเนี่ยมันจะมีทั้งปีเลยใช่ไหมคะ
ครับน้ำทั้งปีครับเราสามารถเอาน้ำจากฝายเนี่ยไปใช้ในครัวเรือนอุปโภคบริโภคปลูกผักสวนครัวราษฎรก็ได้ใช้แล้วก็ใช้ระบบน้ำเข้าไร่เข้าสวนที่เขาปลูกเขาเปลี่ยนมาปลูกเป็นไม้ผลก็ใช้เนี่ยต้นน้ำเนี่ยคือ
ค่ะ
มาหล่อเลี้ยงทั้ง
ทั้งหมู่บ้านเลย
ครับครับ
ปลายน้ำตรงนู้นน่ะก็ในหมู่บ้านทำระบบประปาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับครับครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูระบบแท้งประปาที่เราที่ทำไว้
อ๋อ ค่ะและตอนนี้นะคะครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็พาทุกคนมาอยู่ที่หมู่บ้านลาดยาวหมู่1ตำบลนาบทอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากค่ะที่นี่นะคะยังได้รับรางวัลอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขยอดเยี่ยมด้วยนะคะ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขคืออะไรเหรอคะคุณนกเล็ก
อ้าวบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยก็คือเป็นโครงการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้อยู่ให้รอดอยู่อย่างพอเพียงแล้วก็อยู่แบบยั่งยืนด้วยค่ะ
โอ้โห
และที่สำคัญเนี่ยการอยู่แบบยั่งยืนเนี่ยเราก็ต้องมีความมั่นคงทางอาหารด้วย คนที่จะมาตอบเราได้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ ผู้นำชุมชนของเราไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อนางสุชานัทถ้วยอิ่มนะคะ หรือเรียกว่าผู้ใหญ่เก๋นะคะ
แล้วโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยค่ะ มันเกี่ยวพันกับความมั่นคงทางอาหารยังไงอะคะ
โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขก็คือเป็นโครงการที่พระครูพินิจธรรมโชตินะคะ สืบเนื่องมาจาก ตั้งแต่ช่วงโควิด ก็คือทุกคนก็ออกจากบ้านกันไม่ค่อยได้เพราะว่าเกิดโรคใช่ไหมคะ พระครูท่านก็กรุณา ท่านก็เลยสอนให้ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ ใส่ถังใส่ พลาสติกอะไรที่มันเป็นที่ไม่ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถปลูกได้ในบริเวณวัดพระก็จะช่วยกันปลูกผักเพื่อจะแจกจ่ายก็คือให้ชาวบ้านออกมารับ ทั้งนี้คือเป็นการลดรายจ่าย แล้วก็อาจจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน
ค่ะ
เป็นความมั่นคงทางอาหารค่ะ
อ๋อ
ของชุมชนของหมู่บ้านเรา
ก็ปลูกกินปลูกใช้ในครัวเรือนเหลือก็กลับไปขายอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
ผู้ใหญ่คะแล้วนอกจากที่จะมีโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะเนาะยังมีโครงการอะไรอีกคะ
ยังมีโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน ก็คือในแต่ละบ้านนะคะก็จะปลูกผัก
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างบางบ้านปลูกมะเขือปลูกพริก พอได้ผลผลิตแล้วเขาก็จะมาแบ่งปันกัน
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็อย่างเป็นตามตอกซอกซอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเขาก็จะใช้พื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร คือเหมือนดีกว่าหญ้าขึ้นรกเนี้ยค่ะ ก็จะ
ค่ะ
ปลูกผักตามริมรั้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าริมทางอย่างเงี้ยค่ะใช่
ริมรั้ว ริมทางอย่างเงี้ย
แล้วก็คือ ทุกคนสามารถมาเก็บทานได้
ค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่รั้วของคนอื่น
ใช่ ได้ค่ะ
ก็สามารถแบ่งปันกันได้
ได้เขาแบ่งปันกัน ใช่
ตอนนี้ครูนกเล็กนะคะ อยู่กับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 นะคะ หมู่บ้านหนองปลาไหลตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะคะสวัสดีนะคะผู้ใหญ่
ครับ ครับครับครับผมชื่อนายสายฝนวิจิกจีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8บ้านหนองปลาไหล
ชาวบ้านมาร่วมด้วยช่วยกันเราจะทำฝาย อันนี้เป็นฝายแบบไหนอะคะ
ฝายแบบหินทิ้งครับหินทิ้งแล้วก็ปู
ค่ะ
เหล็กด้วยครับ ปู
มันจะต่างจากฝายต้นน้ำยังไงอะคะผู้ใหญ่
มันก็ไม่ต่างกันครับแต่ตัวนี้มันกว้างกว่านิดนึง แต่
อ๋อ
ไอหินทิ้งปกติมันจะเล็กๆนะครับที่ว่ากันเป็นชั้นเป็นชั้นอันนี้ทำโตกว่า
ค่ะ ทำโตกว่า
คือว่าให้รถสัญจรข้ามได้เลยครับรถ
ทำเป็นสะพานไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ทำเสร็จไปในตัวเลยครับชาวบ้านจะได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย
ค่ะ บำบัดทุกข์บำรุงสุขเฮ้